ใครครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมราคาถูกและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายต้องเพจ CookieLand Shop เลยครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ครับใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เลยนะฮะ
สวัสดีครับผู้ชมผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาสอนอัพนักเตะที่ทุกคนที่ได้ ระดับต่ำกว่า1ล้านนะแล้วก็ ranking เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 นะขึ้นมาเนี่ยใครที่อันดับไม่เกิน1ล้านก็ได้รับฟรีไปเลยครับสำหรับ Isco สอนอัพยังไงกันบ้างไปดูครับวันนี้ผมมาแนะนำ3วิธีการอัพนะไอตรงนี้สามารถอัพ auto ได้เลยนะข้างบน9แล้วก็ตรง 1,000 เนี่ย1โอเคมันก็จะได้เวลตันแล้ว โอเคต่อมาเรามาอัพกันเลยดีกว่าครับ ของ Isco เนี่ยมันมี3แบบเดี๋ยวผมอัพให้ดูครับแบบแรกครับแบบแรกเนี่ยเอาเป็นนี่ตามนี้เลยครับอันบนอันแรกเนี่ย5ไอรูปฟุตบอลเนี่ย8นะครับแล้วก็อันนี้ครับอันนี้อยู่ที่13นะครับอันนี้จะเน้นไปที่การครองบอลเป็นหลักเลยแหละครับนี่ฮะสายแท็กติกเลยครับอันนี้ก็จะเป็นสายแท็กติกนะครับโอเคส่วน booster เนี่ยอยู่ท้ายคลิปนะครับผม พิมพ์ชื่อไว้ให้หมดแล้วนะครับใครที่ตัวแรกผมก็พิมพ์ชื่อไว้แล้วนะครับสำหรับ ตัว booster อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูค่าพลังครับ สำหรับ Isco ที่อัพแบบแรกครับดูฮะโอ้โหการครองบอลการเลี้ยงบอลเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆก็ธรรมดานะความเร็ว83 82อะไรงี้แล้วก็การทรงตัวอยู่ที่90ครับเด่นๆเนี่ยอยู่ที่นี่เลยครับการเลี้ยงบอลบอลติดเท้าเนี่ยโอ้โห อยู่ที่100ส่วนตัวคิดว่าผมจะอัพแบบแรกนะครับโอเคต่อมา เรามาดูแบบที่2กันต่อครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนโอเคแบบที่2ครับ อันแรกเนี่ยอยู่ที่8นะฮะเราใส่ไป8เลยแล้วก็รูปฟุตบอลเนี่ยเราใส่ไปอีก8นะครับแล้วก็รูปกล้วยใส่ไป10รูป นี่ฮะลูกศรที่เป็นรูปหยักๆแบบนี้ครับใส่ไป7นะครับแล้วก็รูปรองเท้าสตั๊ดเนี่ยใส่ไป8นะครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันครับว่าอันนี้จะโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับ มาเดี๋ยวลองไปดูกันครับ อันนี้น่าจะโดดเด่นไปทางด้านจบสกอร์หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูครับเดี๋ยวเข้าไปให้ดูครับว่าค่าพลังข้างในเนี่ยมันเป็นประมาณไหน นี่ฮะเป็นประมาณนี้ครับนี่ของบอลก็ยังดีเหมือนเดิมนะ Isco เป็นคนที่ครองบอลได้ดีอยู่แล้วครองบอลจ่ายบอลทำได้ดีครับแล้วก็นี่ฮะจบสกอร์มาที่82แล้วครับลูกปั่นโค้งเนี่ย90แล้วก็ความเร็วเนี่ยมา83 84แล้วก็การทรงตัวเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งครับเป็น91นะการทรงตัวค่อนข้างดีเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นสาย balance นะใครที่ชอบก็ลองไปเล่นดูอันนี้เป็นสาย balance แล้วก็อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะไปพาไปอัพครับว่าอันนี้จะแตกต่างยังไงอันนี้น่าจะ speed เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวลองอัพดูไป เอาครับมา เคลียร์ละ อันแรกเราใส่ไป6ครับอันแรกเราใส่ไป6นะ ไอ้รูปฟุตบอลเราใส่ไป8ครับ รูปกล้วยใส่ไป7แล้วก็รูปลูกศรเนี่ยใส่ไป5แล้วก็อันสุดท้ายยัดให้หมดเลยครับมีเท่าไหร่ยัดให้หมด อันสุดท้ายเนี่ยยัดให้หมดเลยครับรูปรองเท้าเนี่ยยัดให้หมดครับมีเท่าไหร่ยัดให้หมด ไปดูครับว่าไอ้ค่าพลังอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ไปเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูครับ Isco ร่างนี้แจ่มไหมไปดูดิ ไปดูครับ นี่ฮะ ของบอลก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะ นี่ฮะแต่ว่ามันไปเด่นการ ทางอื่นนะแบบว่าความเร็ว ลูกตั้งเตะ อะไรนี้อันนี้แต่ว่าอันสุดท้ายนี่ ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อย balance สำหรับ Isco เท่าไหร่นะอันสุดท้ายผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มีอันหนึ่งการส่องที่แนะนำนะ ต่อมาครับตัว booster นะตัว booster ที่ผม ทำไว้ให้เนี่ยคือตามลำดับเลยนะ แบบที่1ก็อันที่1แบบที่2อันที่2แล้วก็แบบที่3ก็อันที่3ครับตามชื่อนี้ได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพลาไปด้วยคลิปนี้เราไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ